พี่น้อง เกิดเหตุบ่คาดคิด เกิดเหตุบ่คาดคิดคือหยัง ก่อนอื่นยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้อง ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องราวที่แอดเพนเองตั้งโตบ่ติดเลยพี่น้อง ต้องบอกว่าจั่งซั้น บอสโจพี่น้อง ผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ แอดเพนเว้าเรื่องคายอ้อ 2 แอดเพนลงคลิปไป 2 มื้อแล้วพี่น้อง เพิ่นมากดไลค์ บอสโจมากดไลค์ มื้อวานนี้แอดเพนก็ลงไปนะ สองคลิปนะ ก็ถือว่าเป็น มีตั้งแต่คลิปเกี่ยวกับคายอ้อ พี่น้องนำไปส่องเบิ่งได้เด้อ เทิงแพลตฟอร์ม ทุกแพลตฟอร์มนั่นล่ะนะคะ แอดเพนเลยตัดเป็นคลิปสั้นพี่น้อง เว้าเรื่องราวของการเปิดตัวของผู้เขียนบท เฮ็ดให้เกิด บอกว่าแอดเพนเว้าไปในฐานะว่าแอดเพนคือสื่อผู้หนึ่งที่ตามติดชีวิตสาวน้อยเพชรบ้านแพง บอสโจเพิ่นก็มากดไลค์พี่น้องเอ้ย กดไลค์คอมเมนต์ แล้วบ่พอเด้พี่น้อง แชร์ไปอีกพร้อมพี่น้องเอ้ย บ่เคยมีผู้ใดมาเบิ่งแอดเพนฮอด 2,000 3,000 จักเทื่อพี่น้อง เข้าไปเบิ่งตอนนี้ว่ามันสิ 3,000 แล้วเด้อพี่น้อง <laughs> ปกติเนี่ยบ่ถึง 100 ต้องบอกว่าขอบคุณนะคะพี่น้อง ต้องขอบคุณบอสโจนะคะพี่น้อง ให้บอกว่าถือว่าเพิ่นเป็นครูบาอาจารย์เลยเด้ เพราะแอดเพนคือ JO เด้ Jo2 นะคะพี่น้อง เพราะว่าเป็นลูกศิษย์บอสโจรุ่น 2 นะคะ ต้องขอบคุณครูบาอาจารย์นะตรงนี้นะ ขอบคุณผู้เพิ่นเป็นผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ เพิ่นได้มากดไลค์คอมเมนต์ แล้วเพิ่นก็แชร์ให้แอดเพนพร้อม โอ้ย จะเป็นสุดยอดจ้ะ เข้าไปเบิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อ แอดเพนเว้าถึงเรื่องราวของการเปิดตัวผู้เขียนบทนะ ผู้เขียนบทนั่นก็คือ เพิ่นเองเขียนบทหนังเรื่องธี่หยด ธี่หยด 1 2 3 พุ้นเด้อพี่น้อง สามภาค เข้าไปเบิ่งได้เลย เพิ่นลงรายละเอียดครบถ้วนนะคะ มื้อนี้มาอีกแล้วพี่น้อง มากดไลค์แอดเพนอีกแล้ว แอดเพนเว้าเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเหมือนเดิม คายอ้อ 2 นะคะพี่น้อง นะ แอดเพนมาเว้าเรื่องราวของเกี่ยวกับว่าเพิ่นเปิดตัวรอบนี้น่ะ เรื่องราวของสโลแกนพี่น้อง แอดเพนเว้าถึงตรงนั้นแล้วก็เป็นจริงเนี่ยพี่น้อง สโลแกนครั้งที่แล้วก็คือลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์ ก็ถือว่ามันสุดยอดแล้วเด้ บาดนี้เพิ่นเปิดตัวใหม่ เพิ่นเว้าเรื่องคายอ้อ 2 เพิ่นเว้าเรื่องครูเทพบัดนี้พี่น้อง ลองมาคิดเบิ่งว่าครูเทพ ครูผี ครูคน เป็นสโลแกนใหม่ของผู้เขียนบท หรือว่าด็อกเตอร์ก๊อฟนะ ด็อกเตอร์ สรรัตน์นะคะพี่น้องต้องเว้าถึงเพิ่นจักหน่อย เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้ให้สโลแกนนี้ ส่วนสโลแกนที่ผ่านมานั้นแม่นครูสลาพี่น้อง ครูสลาก็ถือว่าเป็นผู้หนึ่งในแผ่นดินไทยนะคะพี่น้อง ต้องบอกว่าเพิ่นเป็นครูบาอาจารย์นะคะพี่น้อง บอกว่าสุดยอดเรื่องราวของความเป็นครูนะคะ มาถึงตรงนี้นะคะสำหรับดร.ก๊อฟนะคะพี่น้อง เพิ่นเป็นผู้ที่มีความสามารถทางการเขียนบทนะคะ เขียนบทความเกี่ยวกับโทรทัศน์ เกี่ยวกับภาพยนตร์มาเป็นเวลา บอกว่าเป็นเวลาบ่น้อยปีเลยนะคะพี่น้อง นับตั้งแต่เพิ่นเองเริ่มศึกษาแต่อายุ 15 คิดเบิ่ง ศึกษาเรื่องราวของความลี้ลับ มักเขียนบทออกมาก็เขียนในแนวลี้ลับ นั่นหมายความว่าในเรื่องราวของครูเทพเป็นจั่งใด ผู้ที่เพิ่นถือเทพนี่แบบใดจั่งใด เฮาเองก็ได้เห็นอยู่แล้ว แม่นบ่พี่น้อง เรื่องราวของครูเทพ ครูผี ห่าลางคนก็ถือผีนะ อย่างเช่นก็เห็นอยู่แล้ว ทางภาคอีสานก็มีเด้ ถ้าเพิ่นถือผีน่ะ ฮอดยามเจ็บยามป่วยเพิ่นก็ไปเอิ้นกันมาฟ้อนมารำ มาถวาย มาเว้าถึงเรื่องราวของครูที่ผู้เพิ่นนับถืออยู่ เห็นบ่ อันนี้ก็ถือว่าแอดเพนเองก็ลงไป เรื่องราวของครูคนนี่ ครูผี ครูเทพ ครูผี ครูคน แอดเพนเองก็ลงไปในคลิปนั้นนะคะ บอสโจเพิ่นมาแชร์ให้แอดเพนอีกแล้วพี่น้อง เข้าไปเบิ่งเด้อ บอกว่าสุดยอดอีหลี แอดเพนดีใจแฮงนะคะ ต้องบอกว่าแอดเพนเองก็ได้แต่ขอบคุณนะคะ แอดเพนเองก็ขอบคุณไปว่าขอขอบพระคุณผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ 1 คายอ้อ 2 นะคะพี่น้อง นั่นก็คือบอสโจนั่นเองนะคะ แอดเพนเองก็ได้ไปขอบคุณเพิ่น แอดเพนเองก็ได้ไปกล่าวถึง ต้องบอกว่ากล่าวถึงในตรงที่เพิ่นมากดไลค์ให้แอดเพนนะคะพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นบ่ได้มาคอมเมนต์นะคะพี่น้อง แอดเพนเองก็เลยขอบคุณไปทางเพิ่นกดไลค์นั่นล่ะนะคะพี่น้อง แอดเพนบอกว่าขอขอบพระคุณผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์คายอ้อ 1 และคายอ้อ 2 เชียร์เชียร์อยู่เด้อบอส เชียร์เชียร์ค่ะบอส นี่คือหน้าที่ของความเป็นสื่อ แล้วจริงๆแล้วก็แอดเพนเองก็บ่ได้ไปตามติดชีวิตผู้อื่นเลย นอกจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง พี่น้อง เว้าข่าวขึ้นก็เว้าแต่เรื่องอีหล่าน้อย เว้าข่าวขึ้นก็เว้าเรื่องของบอสโจนะคะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดอีหยังจั่งใดอยู่ไสก็สิเอามาเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังนะคะ แล้วแอดเพนเองก็บอกไปเลยว่าแอดเพนดีใจคักเด้อจ้า เข้าไปอีก ตอบเพิ่นมาคอมเมนต์สองหม่องพุ้นเนาะพี่น้อง จั่งใดล่ะ แอดเพนลงไปสองคลิป นำไปเบิ่งโลดเด้อพี่น้องเด้อ คลิปสั้นนะคะพี่น้อง ดีใจคักเด้อจ้า ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะบอส ที่มากดไลค์ให้แม่เพชรจ้า แม่เพชรนี่ก็ได้มาจากบอสโจเอิ้นเด้อพี่น้อง ก่อนหน้านี้แอดเพนเองก็เว้าแต่แอดเพนแอดเพน เว้าแม่พญาถ้าผู้ใดเคยติดตามแอดเพนเองแอดเพนเองถือว่าแอดเพนเป็นแม่พญา ที่ได้คำว่าแม่พญานี่ได้มาจาก FC บอสโจเพิ่นก็เลยมาเอิ้นว่าแม่เพชร ในกรณีที่ได้แนะนำคุณย่านะคะพี่น้อง ให้ไปหาคุณหมอนะคะเฮ็ดให้คุณย่าร่างกายแข็งแรง หายเจ็บหายป่วยได้นะคะเพิ่นก็เลยเอิ้นว่าแม่เพชรนะคะพี่น้องเอ้าต่อไปนี้ก็เอิ้นว่าแม่เพชรนั่นแหละนะคะพี่น้องขอบคุณเป็นอย่างสูงสำหรับบอสโจนะคะขอบคุณสำหรับพ่อหัวหน้าวงนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆนะคะที่มาซองที่มาซอย ซองเบิ่งว่าช่องน้อยๆเว้าถึงแบบใดยังไงนะคะพี่น้องก็ยังคงถ้าหากว่ามีเรื่องเล่าที่จั่งใดบอสโจก็แนะนำมานำแหน่ก็แล้วกันนะคะ ขอบพระคุณสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมก็แล้วกันนะคะพี่น้องเฮงๆปังๆสุผู้สุคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมนะคะขอบคุณสุผู้สุคนจ้ะ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ